สำหรับวิธีการใช้งานนะครับผม รุ่นนี้จะแนะนำที่กดปุ่มปล่อยน้ำเราจะไม่กดค้างนะครับ เราจะกดประมาณแค่ไม่เกิน 3 วินาทีนะครับผมแล้วก็ปล่อย ครับเพราะการกดหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้น้ำมันจะออกต่อเนื่องเลย เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกครั้งนะครับผม อันนี้ไอ้น้ำยังไม่หยุดเลยครับเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับผมปล่อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้น้ำจะออกแบบต่อเนื่องเลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องกดแช่เลยนะครับผม การที่เรากดแช่นั้นนะครับ จะทำให้ตัวปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเข้าตัวเตารีดตลอดเวลา จะทำให้ขดลวดนั้นทำความร้อนกับน้ำไม่ balance กันนะครับผม จะทำให้ ตัวหยดน้ำนะครับออกไหลออกมาจากหน้าเตานะครับผมวิธีการรีดนะครับ ลูกค้าสามารถรีดไปได้เลย แล้วก็กดนะครับ แล้วก็รีดนะครับผม กดรีดแบบนี้นะครับผม กดรีดครับ เพราะการกดหนึ่งครั้งครับ ตามอย่างที่ผมบอกเลย ตัวไอ้น้ำมันก็จะออกแบบต่อเนื่องยาวแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ผมกดปล่อยตั้งนานเลยครับ ตัวไอ้น้ำก็ออกยาวต่อเนื่องครับ ยิ่งเป็นรุ่นนี้ด้วยนะครับผมเป็นรุ่นที่หน้าเตานั้นเสริมหนาขึ้นมานะครับ จะทำให้ขดลวดนั้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเป็นตัวช่องว่างให้น้ำเข้าไปได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ จะทำให้ตัวไอน้ำออกมาแรงและตัวหน้าเตาร้อนเร็วขึ้นนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าสามารถรีดได้เลย นะครับ ครับสำหรับวิธีการใช้งานคร่าวๆของรุ่น KJL-94 เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม